สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ ผมส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ก็ออก ปั่นจักรยานเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ปั่นกับทีมฟิชเชอร์แมนเฟรนสุราษฎร์ธานีนะครับ ผู้ฝึกสอนคือโค้ชเกียรตินะครับ ขุน ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ หัวล่างนี่เป็นพี่ไพศาลครับกับฝรั่งนะครับ ศาลเจ้าปัญหาก็มานะครับวันนี้เปลี่ยนล้อใหม่นะครับล้อไล่เบาด้วยจาระบียางรั่ววานนะครับ น้องฟันนี่นี่ปั่นอยู่ลำสุดท้ายนะครับกับพี่หนุ่มนะครับ ข้างหน้าทางไม่ดีนะตรงเนี้ยอย่าออกขวานะรถหลังมานะ รถหลังมานะรถหลังมา เนี่ย ทางซ้ายมือนี่เป็นนัดสายเสมอนะครับขวามือนี่เป็นโดพังงานะครับก็โดพังงาจะมาปั่นที่สุราษฎร์สามวันนะครับวันที่สี่ก็ไล่กลับนะครับ
เนี่ยตอนนี้ลง ไม่ไม่จะเป็นลง เอาฝั่งนู้นแหละเดี๋ยว
ความเร็วตอนนี้ลากที่สามสิบห้านะครับเราจะตั้งสามสิบห้าลบนะครับสามสิบห้าลบพี่ๆถามว่าสามสิบห้าจริงไหมก็คือสามสิบห้าจริงครับสามสิบห้าลบนะครับ ถ้าใครปั่นเกินก็ให้ไปก่อนนะครับ คือให้ไปก่อนก็คือไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับเพราะว่าเราตั้งไว้คือเราคุยกันนะครับว่า อยากให้พี่ๆมาปั่นได้นะครับตั้งที่ความเร็วสามสิบห้าลบนะครับ เพราะว่าทุกคนจะได้ปั่นได้นะครับถ้าเกิดเป็นวันที่ คือไร้ limit ก็จะเป็นวัน พฤหัสเซาเทิร์น เดือด by สุราษฎร์นะครับ ที่นักปั่นแยกแบบนี้ก็คือว่าตรงกลางนะครับตรงกลางถนนนะครับ เป็น ยางมะตอยตกนะครับยางมะตอยตกแล้วมันทำให้ถนน เป็นหินนะครับหินโผล่ขึ้นมาครับ ยางรั่วนะครับ ก็ต้องหลบนะครับ โดมลากเลยสะพานนี่ไปเลยนะ สะพานปตท ลากลากไปเลย ความพี่ถามว่าความเร็วเท่าไหร่ความเร็วสามสิบห้าครับ
พี่โกยังยังพี่โกถามด้วยเลย
คือลากมาความเร็วสามสิบห้านะครับคือสามสิบห้าเราตั้งว่าไม่เกินนี้นะครับ ผมจะไม่มีพูดความเร็วเกินวันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าความเร็วจริงคือสามสิบห้านะครับเราตั้งคุยกันไว้นะครับว่า ทุกวันนะครับเราจะตั้งปั่นความเร็วสามสิบห้าลบนะครับสามสิบห้าลบ ไม่มีบวกนะครับ ซ้ายนะซ้าย ซ้ายซ้าย เนี่ยความเร็วน้ำแข็งลากอยู่ สามสิบห้านะครับ สามสิบห้าลบนะครับ ก็ขอบคุณพี่ทิพย์ทีมทุ่งสงนะครับพี่ทิพย์ทีมทุ่งสงนะครับที่ ดูแลไลฟ์สดทุกวันนะครับทุกทุกวันนะครับดูไลฟ์สดทุกวันนะครับ พี่ทิพย์ทีมทุ่งสงครับเดี๋ยวโควิดซาแล้วก็ได้เจอแน่นอนครับผมจัดทริปแน่นอนนะครับพี่ทิพย์ แต่เราเจอก่อนที่ขนอมนะครับที่คุยเมื่อคืนนี้นะพี่ทิพย์ ตอนนี้พี่มุ้ยก็กำลังกลับมานะครับ
ไม่ส่งมาส่งน้ำตาครับ
อ๋อนี่ <laughs> น้องจีนนะครับน้องจีนนะครับ ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ บ่าวมันบอกว่าลมส่ง โอเลี้ยงก็มานะครับ ความเร็วสามสิบห้านะ เดี๋ยวเราไปดูน้องฟันนี่ด้านหลังนะครับน้องฟันนี่นะ น้องฟันนี่อยู่ปั่นอยู่หลังสุดนะครับ วันนี้พี่ไพศาลก็มานะครับน้องหนึ่งมานะครับ นี่น้องฟันนี่ครับ น้องฟันนี่นี่ทีมฟิชเชอร์แมนเฟนสุราษฎร์นะครับ ผู้ฝึกสอนคือโค้ชเกียรตินะครับ สะดุดอีกแล้ว หมด เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย หนักล้อไงล้อไม่ได้เลยจระบีออก เรียบร้อย มอไซค์ย้อนซ้ายนะ มอไซค์ย้อนซ้าย คือถ้าเราเราระวังคือเราต้องระวังมอไซค์อย่างเดียวมอไซค์จะย้อนซ้ายนะครับเป็นมอไซค์ชาวบ้านนะระวังซ้าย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  เนี่ย เนี่ยคือโด้พังงาแล้วก็คือมันกวนตีนเนี่ย คือมัน คือมันกวนตีนเนี่ย รอรอรอ เวลาเราปั่นเนี่ยความเร็วสามสิบห้าเราก็จะได้คุยกันเออมีอะไรเงี้ยคือ เราจะไม่ปั่นเร็วกว่านี้นะครับ ถ้าอยากเร็วคือวันพฤหัสเท่านั้นนะครับวันพฤหัสเท่านั้นนะครับ พฤหัสเซาเทิร์นเดือดบายสุราษฎร์นะครับเจอกันในบึงขุนทะเลนะครับ ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงครึ่งบึงขุนทะเลนะครับ ไร้ limit นะครับ พี่ที่ส่งข้อความมาผมก็ไปตอบนะครับ เพราะผมต้องเอี้ยวตัวมองข้อความนะครับ จักรยานช้าซ้าย เนี่ยเราปั่นเงี้ยใครก็ปั่นได้ครับคือ เราปั่นแค่ความเร็วสามสิบห้าลบครับ พี่บอกว่าถิ่นนี้ขา ถิ่นนี้ขาแรงนักปั่นนักแข่งเยอะอ๋อก็ ใช่ครับ ก็ที่นี่ก็คือทีมฟิชเชอร์แมนเฟนสุราษฎร์นะครับ อันนั้นคือน้องโอเลี้ยงนะครับ นะครับ นี่น้องโอเลี้ยงครับ อันนี้น้องฟันนี่ครับ ข้างๆน้องโอเลี้ยงคือน้องเพียวนะครับ ทีมฟิชเชอร์แมนเฟนสุราษฎร์นะครับสอนโดยโค้ชเกียรตินะครับ พี่ถามว่า เอ วี เท่าไหร่คือเราตั้งไว้ความเร็วสามสิบห้าครับสามสิบห้าลบครับ เอ วี แต่ละวันก็สามสิบสองมั่งสามสิบสามมั่งสามสิบมั่งแล้วแต่ครับแต่ไม่เกินสามสิบห้านะครับความเร็วเพราะว่าเราตั้งความเร็วไว้สามสิบห้าลบนะครับไม่มีไม่มีมากกว่านี้นะครับ ไม่มีบวกครับพูดง่ายๆ แต่น้ำปั่นเป็นแถวคู่แบบนี้ปลอดภัยแล้วก็ถนนเซาเทิร์นเป็นถนนตรงนะครับรถไม่มีครับเป็นถนนสี่เลนนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับ นะครับ นักปั่นก็จะปั่นห่างกันประมาณ ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดหรือสองไม้บรรทัดนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ จักรยานช้าซ้าย น้องกีนนะครับน้องกีนครับฝึกสปรินต์อยู่นะครับ ระวังหลุมกลางสะพานนะกลางสะพานมีหลุม กลางสะพานมีหลุมนะ มอไซค์มาข้างหลังนะ กลางสะพานมีหลุม เนี่ยหลุมกลางสะพานครับ หลุมกลางสะพานหลุมกลางสะพาน เดี๋ยวพี่ถามเอ๊ะทำไมจักรยานปั่นเต็มถนนก็คือ มันมีหลุมกลางสะพานนะครับจักรยานก็ต้องหลบเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เราก็จะปั่นชิดซ้ายตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะเรามีกฎอยู่นะครับมาตรฐานสากลนะครับปั่นชิดซ้ายนะครับ แถวเรียงหนึ่งหรือแถวคู่นะครับ ปลอดภัยนะครับ ไม่ปั่นเกะกะเต็มถนนไม่ใช่นะครับ รถจอดซ้ายรถจอดซ้าย ซ้ายรถจอด เข้าเลยโดต่อขันนะ น้องโอเลี้ยงนะครับ ข้างหลังเป็น น้องฟันนี่ครับ น้องแข็งนะ ซ้ายซ้ายซ้าย ระวังซ้ายซ้าย ตอนนี้เราข้ามถนนบ้านนาเดิมมาแล้วนะกำลังมุ่งหน้าอยู่ปั๊มปตทเคียนซานะครับเราจะแวะพักที่ปั๊มปตทเคียนซานะครับ แวะดิเอ้า
ปั๊มนี่เหรอ
ปั๊มปตทเคียนซาแหละปั๊มเดิมอ่ะ ตอนนี้เราปั่นขึ้นเนินอยู่ครับ ความเร็วที่สามสิบห้า ความเร็วอยู่แค่นี้ครับ ไม่มีเร็วกว่านี้แน่นอน จากนี่ถึงเคียนซาสิบห้ากิโลเมตรนะครับถึงปลายพญาหกสิบเก้ากิโลนะครับ รถจอดซ้ายนะ มอไซค์ย้อนซ้าย มอไซค์ซ้ายนะซ้ายนะ รถจอดซ้าย จะพอพูดรถจอดก็คอแห้งนะ ทั้งรถจอดทั้งมอไซค์วิ่งย้อนเนี่ยมันอยู่แค่นี้นะครับเนี่ยไอ้น่ะจักรยานก็ต้องปั่นขึ้นมาแบบเนี้ยเพราะว่ารถจอดนะครับแล้วก็มอไซค์วิ่งย้อนนะครับแล้วการที่มอไซค์วิ่งย้อนไม่ได้วิ่งช้านะวิ่งเร็วนะครับ ก็กลัวจะเฉี่ยวจักรยานนะครับอันตรายครับอันตราย เราต้องนึกถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ บางครั้งผมก็ต้องตะโกนเสียงดังนะครับคอแห้งครับวันวันหนึ่งครับ ตะโกนวันไปร้อยโลครับตะโกนมาสามปีแล้ว <laughs> คอแห้งหมดแล้ว ปรับลูกขบวนใหม่แล้ว ให้น้ำแข็งมาเป็นคนลากนะครับ น้องน้ำแข็งนี่ทีมฟิชเชอร์แมนเฟรนสุราษฎร์ แชมป์ประเภทลู่นะ ฝึกซ้อมทุกวันนะครับ ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เรามีกล้วยหอมนะกล้วยหอมนะ โกไรเดอร์เอามาให้นะครับวันนี้โกไรเดอร์ไม่ได้มานะครับ โกไรเดอร์เจ็บหลังนะครับเจ็บหลังนะครับเห็นโกบอกว่าไปยกของนะครับเจ็บหลังเห็นบอกผมหลายวันแล้วนะ ซ้ายนะซ้ายซ้ายกองดิน ไม้นะน้ำแข็ง ไม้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 กลางเส้นขาวไม้กลางเส้นขาว เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ถ่ายทอดสดผมจะไปจอดเก็บนะบังเอิญว่าผมถ่ายทอดสดนะครับ ก็เลยไม่ได้เก็บนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขากลับผมเก็บหมดแล้วขาไปนี่อาจจะไม่ได้เก็บนะครับ เพราะเราต้องดูแลเส้นทางที่เราปั่นด้วยนะครับ เส้นทางที่ปลอดภัยก็คือเส้นทางเซ็นทรัลหัวเตยนะครับเราได้มีหน่วยงานของเรานะครับ คือพี่ๆเราเนี่ยครับช่วยกันนะครับ คอยดูแลนะครับคอยดูแลนะเพราะว่าเขาวิ่งผ่านเส้นนั้นประจำนะครับตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับหรือว่าตอนเย็นนะครับกลับมาครับพี่ๆก็จะเก็บพวกเศษวัสดุไม้หรืออะไรออกนะครับเป็นเส้นที่ปลอดภัยนะครับเป็นเส้นที่ปลอดภัยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆนะพี่ๆนะครับ คือพี่ๆของเราก็คือประธานชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพราะพี่ๆขับรถผ่านเส้นนั้นทุกวันนะครับทุกวันนะครับก็เก็บเศษวัสดุออกนะครับ พวกเราก็เลยปั่นกันปลอดภัยเราก็เลยยึดเส้นนั้นเป็นหลักนะครับในการปั่นจักรยานนะครับ <coughs> โอ้ย วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เราเจอที่ปั๊มปตทตาปานะครับตีห้าครึ่งนะครับความเร็วสามสิบห้าลบเหมือนเดิมนะครับปตทตาปานนะครับ ด้านด้านซ้ายมือนี่เป็นน้องเพียวนะครับ ด้านขวามือนี่เป็นน้องโอเลี้ยงนะครับทีมฟิชเชอร์แมนเฟนสุราษฎร์นะครับ ผู้ฝึกสอนคือโค้ชเกียรตินะครับ เดี๋ยวเราแวะพักปั๊มปตทนะครับปั๊มปตท ที่ผมเงียบไม่ใช่นะครับ ซ้าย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  เงียบนิดนึงครับ <laughs> พูดเสียงแห้งครับ พรุ่งนี้เราก็ชัยยาพาเพลินนะครับพรุ่งนี้ครับชัยยาพาเพลินนะครับ เจอปั๊มปตทตาปานนะครับ ก็มีทีม ที เค บี นะครับ ทีมขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับเต่าไรเดอร์นะพรุ่งนี้นะครับเราไปกันหมดนะครับ ประมาณยี่สิบอัพนะครับ <laughs> ปั่นจักรยานครับแต่ทุกคนดูแลสุขภาพไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยววันนี้ถ้าพาน้องๆซ้อมปั่นจักรยานเสร็จนะครับผมก็จะไปปั่นจักรยานนะครับผมไม่ได้ปั่นมาสองวันแล้วครับรู้สึกว่าเสียโอกาสนะครับเสียโอกาสนะครับพอดีว่างๆนะครับเจ็บหลังนะครับเจ็บหลัง ติดภารกิจนะครับติดภารกิจ ภารกิจส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะจบไลฟ์สดที่ปั๊มปตทตาปานนะครับ ไปยูเทิร์นที่ไหน ยูเทิร์นที่ปั๊มปตทเคียนซาครับเดี๋ยวเราแวะพักปั๊มปตทเคียนซาก่อนนะครับ
จอดไหนก็จอดใช่ไหม
จอดดิ ปั๊มปตทเคียนซาไง
ซ้ายมือเหรอ
ซ้ายมือ หรือจะแวะขวา ขวา
ขวา
อ่างน้ำ เออปั๊มนี้นี่ว่า ปั๊มนี้ทีเดียวเลย
เรือบางใหญ่
ไปไกลๆไปกลับ
เรือที่สัน เรือสิบแปด
มึงกลับไปเลยไป
เอาเลยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวลอยนะ น้ำแข็งว่าอะไร ปั๊มนี้นะ แวะปั๊มนี้แหละ น้องจะได้พักด้วย ปั๊มนี้ปั๊มนี้ปตทนี้ น้องจะได้พักด้วย เดี๋ยวเราแวะพักปั๊มปตทเคียนซา สายจอด สายจอดสายจอด ความเร็วที่ห้าสิบสี่นะครับ หนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายครับหนึ่งกิโลเมตรสุดท้าย โซ่ลากอยู่ความเร็วห้าสิบสี่นะครับ หนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายครับหนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายเข้าเส้นนะครับเข้าเส้นนะครับหมดนะครับหมด <laughs> แค่นี้นะครับ เนี่ยเราเล่นกันแค่นี้นะครับจบ แล้วเราก็ไปจอดพักปั๊มรอเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับนี่คือการ ซ้อมปั่นจักรยานนะครับ ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ ซ้ายซ้ายซ้าย เข้าปั๊มนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับการถ่ายทอดสดนะครับการปั่นจักรยานตอนเช้านะครับของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ เอา เอาพี่มารอนี่เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้พี่เบนมารอนี่นะครับพี่เบนนะครับ นี่ครับ พี่เบนมารอนี่นะครับพี่เบน นี่ครับพี่เบนกับพี่ๆเรามารอนี่แล้ว เนี่ยพี่ๆบอกว่า พี่ๆบอกว่ากลุ่มเราช้านะครับ เนี่ย นี่ครับ พี่เบนมารอเราที่นี่แล้วนะครับเนี่ย เนี่ยพี่เบนมาแล้วครับพี่เบนพี่อาร์ตนะครับเนี่ย เนี่ยเรามาหมดแล้วเราพักที่นี่ครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับต้นจีเก้าธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ